สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา วิธีการนะครับ ที่ แบบว่าใช้เน็ตฟรีนะครับของ TrueMove เท่านั้นนะฮะ แล้วขั้นแรกนะครับเข้าไปที่ อันนี้ก่อนเลยนะ แล้วนะครับ นะฮะ จัน878นะฮะ จุดจันนะฮะ2จัน1นะฮะอย่างนี้นะฮะกดสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ ปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ให้ท่านเลือกเอาเลยจะเอาอะไรนะฮะผมก็จะเอาเน็ตฟรี1วันฮะแต่ผมไม่เอานะครับเดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์ของผมเองนะฮะ ผมก็สมัครนะครับเนี่ยครับ สมัครไปแล้วผมครับ มี0 บาทนะครับ เดี๋ยว0 บาท นี่นะครับ เนี่ยครับ0 บาทนะครับผมก็เล่นเน็ตฟรีนะฮะ ผมเข้า YouTube นะฮะ เนี่ยครับ ตรงนี้จะใช้สิทธิ์ได้ประมาณ10 กว่าครั้งแล้วมั้งครับไม่รู้นะฮะก็ใช้มานานนะครับนี่ครับ เล่นได้ฟรีนะ นี่ครับ ผมจะเข้าดู ไม่เชื่อ
ให้เสียงภาษาไทยโดย High Voltage
นี่ครับ
ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Crafter Thing Animation สวัสดีนะนักเรียน ควรวันมาสอบ
ก็นะครับผมก็ขอนะฮะ อย่าลืมนะฮะกดติดตามและกดไลค์นะฮะ และอย่าลืมติดตามผม เยอะๆครับ ช่องงานผมนะครับขอบคุณครับ